ดูสิ
ปลา
ใช่เอ่ย เอาแต่ละแบตจะหมด
เต่าหรือปลา นั่นไงนั่นน่ะ มันปีนอยู่ตัวอะไรอ่ะ พ่อตัวอะไรอ่ะ
ดูสิตัวอะไร
อุ้ยตัวเงินตัวทอง
ใช่หรือเปล่า
งู
มองกล้อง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 หรือว่างูหรือไอ้เข้ อุ้ยมองกล้องหน่อยอุ้ย
เลี้ยวเลี้ยว
มองกล้อง
อุ้ย
อุ้ยกำลังตื่นตากับตัวอะไรอยู่นะ
เฮ้ยพ่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เบรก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 ดูแม่ก่อนแม่ไปไหนแล้ว มันตัวอะไร อย่างใกล้ชิด รอแม่มาก่อนรอแม่มาก่อนรอแม่ก่อนอุ้ยมันแลบลิ้นด้วยอ่ะ มันแลบลิ้นด้วยอ่ะสงสัยมันอยากจะกินเด็กซะละมั้ง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปไปเร็วเร็วตรงตรงตรงโอ้ตายตายตาย
ถีบดิ ถีบสิ
โอ้ตาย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 
รอแม่มาก่อน
ตัวเงินตัวทองแม่
รอแม่ก่อนรอแม่ก่อน
ปั่นไม่ไปหรอก